สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับเรามาดูกันต่อว่าทองคำนะครับที่มีการไปชนบริเวณ 3,000 กับ 56 เหรียญมานะฮะ57 เหรียญมานะฮะ แล้วมีอาการชะลอมาแบบนี้นะฮะ เรารู้อะไรจากตลาดบ้างนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับที่ตลาดไม่ได้ปิด all time high แต่ว่าเริ่มปิดในแดนลบนะฮะ เราก็ไปดูพร้อมกันครับว่าตลาดเกิดอะไรขึ้นและเราสามารถแกะร่องรอยอะไรจากตลาดได้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้จะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจใดๆเพิ่มเติมนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็จะอยู่กับโมเมนตัมการแกว่งของราคากันนะฮะ เรามาดู sentiment โดยรวมครับจะเห็นว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อวานนี้มีการปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านนะครับที่บริเวณ 43,000 42,200 มานะครับแล้วก็เริ่มชะลอตัวลงมานะครับขณะที่ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ dollar index เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับ ขณะที่ในส่วนของตัวราคาทองคำเองนะครับยังเป็นลักษณะการ sideway down ลงมานะครับพร้อมกับ bond yield นะครับที่เริ่มมีการทรงตัวอยู่ในกรอบนะครับเมื่อวานนี้น้ำมันดิบเริ่มมีการปรับตัวขึ้นหลังที่รัสเซียมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ sentiment โดยรวมน้ำมันเริ่มขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะขึ้นมาเหนือบริเวณ 67 แล้วก็เมื่อวานนี้ทดสอบบริเวณ 68.5 โดยประมาณนะฮะ บิตคอยน์ช่วงต้นนะครับมีการดีดขึ้นไป 87,500 นะครับหลังจากที่คาดหวังว่าทำ summit เนี่ยน่าจะมีอะไรดีนะครับแต่ว่าพอไม่มีความคืบหน้าเรื่องการลดภาษีให้คนที่เทรดคริปโตก็ทำให้ราคาคริปโตมีการร่วงลงมาเมื่อวานนี้นะครับ sentiment โดยรวมครับจะเห็นว่า dollar index นะครับเมื่อวานเราคุยกันว่าภาพรวมนะฮะดอลลาร์เนี่ยถ้าย่อแล้วไม่หลุดบริเวณฐานแนวรับนะครับมีโอกาสสูงที่อาจจะทะลุบริเวณโซนตรงข้างบนขึ้นมานะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยเขามีการย่อมาได้ดีนะครับแล้วก็มีการยกได้ดีนะทำให้ภาพรวมเนี่ยดูเหมือน dollar index เนี่ยเริ่มจะมีสัญญาณในการที่จะ rebound ได้นะครับโดยวันนี้ติดตามแนวรับบริเวณ 103.8 103.7 กันต่อครับถ้าวันนี้ย่อไม่หลุดนะฮะก็มีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะมีการส่งดีดขึ้นไปต่อครับเป้าหมายจะอยู่บริเวณโซน 104 ถ้วนนะครับและ 104.2 โดยประมาณวิทยากรประเมินว่าดอลลาร์มีโอกาสสูงที่น่าจะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าในภาพใหญ่นะครับเริ่มมีสัญญาณกลับตัวแล้วนะฮะเพราะนั้นโอกาสในการ rebound ขึ้นแรงๆจะมีค่อนข้างมากนะครับในส่วนของตัว น้ำมันนะฮะการที่เริ่มมีการไต่เทรนกันขึ้นมาเรื่อยๆและยกฐานเนี่ยก็ทำให้ sentiment โดยรวมดูดีนะฮะแล้วก็การที่ปัจจุบันเนี่ยกลับมายืนเหนือบริเวณโซน 68 ได้เนี่ยก็ทำให้ภาพรวมนะเริ่มดูมีนัยสำคัญมากขึ้นแต่อย่างไรก็ดีนะครับการที่เราจะไล่ซื้อน้ำมันตอนเทรนตอนเนี้ยยังถือว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าบริเวณชุดเนี้ยเป็นชุดที่ sweep ขึ้นมานะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ใน FVG zone นะซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวต้านนะฮะเพราะนั้นการที่ราคาวิ่งขึ้นมาชนโซนเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีนะครับที่ เราจะ buy นะครับแต่ขณะเดียวกันก็คือถ้าเราจะ buy เนี่ยเราควรอาจจะต้องให้ราคาย่อมาก่อนนะครับแนวในการย่อจะมีด้วยกันอยู่ 2 จุดครับจุดที่ 1 ก็คือบริเวณ FVG โซนด้านล่างชุดนี้นะฮะแล้วก็บริเวณโซนรับที่ 66.9 และ 66.5 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นก็หาจังหวะรอย่อกันก่อนครับอย่าเพิ่งรีบเข้าซื้อนะแนวนี้เป็นแนวที่อาจจะต้องแบ่ง take profit ไปบางส่วนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะย่อใหม่กันนะครับซึ่งบริเวณโซนที่มีนัยสำคัญวันนี้นะวิทยากรให้เอาไว้ 2 จุดแล้วกันนะฮะ จุดที่ 1 ก็คือ บริเวณ 67.8 และ 67.5 นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณโซน 67 ถึง 66.5 โดยประมาณนะครับเพราะนั้นก็ย่อ 2 จุดนี้ไม่หลุดก็หาจังหวะในการ buy ขึ้นมาได้นะเป้าหมายอยู่ด้านบนบริเวณโซนใกล้ๆ 69.5 ถึง 70 โดยประมาณนะครับขณะที่ในส่วนของตัวทองคำนะฮะเมื่อวานนี้มีการปิดในแดนลบเป็นวันแรกนะฮะเป็นวันแรกนะเพราะนั้นภาพรวมๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการชะลอของราคาลงมานะฮะซึ่งใน Time Frame Day เนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่ 7 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นทำ all time high มาตลอดเลยนะฮะเมื่อวานนี้เริ่มเป็นวันแรกที่มี new high แต่ว่าปิดในแดนลบ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่วันนี้ฮะแต่ว่าประเด็นคือในกระดานออปชันวันนี้ จะมีการหมดอายุสัญญาออปชันใน Gold Comex และจะมีการหมดอายุสัญญาออปชันใน Index หลายๆตัวนะซึ่งมูลค่าเยอะมากเลยนะฮะเพราะนั้นมุมมองของวิทยากรประเมินว่าวันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้สูงที่ราคาจะผันผวนนะฮะราคาจะผันผวน ทีนี้เรามาดูใน Time Frame 4นะฮะจะเห็นว่า ชุดที่มีการสวิงขึ้นมานะฮะบริเวณโซนด้านบนเนี่ย <coughs> อาจจะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญน้อยลงหน่อยเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยมีการ วิ่งขึ้นมาใช้โซนด้านบนแล้วเริ่มชะลอนะฮะและการชะลอชุดนี้เราเริ่มเห็นการเกิด lower high ลงมานะฮะพร้อมกับแรงขายลงมาอย่างมีนัยยะนะฮะ เพราะนั้นในช่วงสั้นๆนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการพยายาม rebound เนี่ยวิเคราะห์ประเมินว่าดูจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นจังหวะในการปิด buy มากกว่านะครับเพราะว่า บริเวณชุดนี้ต้องอย่าลืมว่าราคาเนี่ยมีการไต่ตั้งแต่โซน 2,800 ขึ้นมาแล้วก็ไม่พักเลยนะฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นในแดนลบในภาพใหญ่ซึ่งหมายความว่าเขาอาจจะลงมาพักที่บริเวณตัว base ชุดเนี่ยที่ส่งสวิงขึ้นมาหรือ demand zone ชุดล่างก็ได้นะครับซึ่งระยะมันคือบริเวณโซน 3,000 ถึง 2,980 นะถ้าเราจำกันได้เมื่อวีคที่แล้วบริเวณ base ชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่มีนัยยะแสดงว่าถ้าย่อลงมาแล้วบริเวณชุดเนี้ยไม่หลุดเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการซื้อรอบใหม่นะฮะ อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณโซนด้านล่างที่ 2,950 นะฮะซึ่งจะมี demand zone รออยู่ในภาพใหญ่แสดงว่าในภาพใหญ่ตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีในการที่เราจะ ซื้อนะฮะแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีในการที่เราอาจจะปิด buy มากกว่านะฮะเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมีโอกาสสูงนะฮะที่ราคาเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาก่อนนะฮะอาจจะมีการย่อลงมาก่อนนะครับซึ่งบริเวณโซนแนวต้านเป้าหมายตอนนี้อยู่บริเวณโซนแถวแถวโซน 3,040 ถึง 3,056 โดยประมาณก็คือ high เดิมนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าชนไม่ผ่านก็โอกาสชะลอมีสูงมากนะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัวแนวรับในสั้นๆในภาพสั้นนะครับประมาณ1ชั่วโมงลงมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราค่อนข้างเห็นจังหวะได้ชัดว่าราคาเนี่ยเริ่มเกิดลักษณะการเกิด lower high ลงมานะครับอย่างมีนัยสำคัญเพราะนั้นการเกิดลักษณะแบบนี้พร้อมราคาที่มีการใช้โซนกันไปแล้วด้วยนะฮะท่านใดที่ไปเรียนที่ตลาดหลักทรัพย์มานะครับอาจจะเห็นชุดนี้ค่อนข้างชัดนะครับว่าตลาดมีการใช้โซนกันไปค่อนข้างมากและราคามีเริ่มมีการชะลอนะครับซึ่งก็หมายความว่าถ้าในช่วงสั้นๆเนี่ย ราคาพยายาม rebound ไปอีกเนี่ยแล้วบริเวณโซน 45 ถึงบริเวณโซน 57 เนี่ยไม่ผ่านเนี่ยชุดนี้อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นชุดที่ส่งขึ้นไปแล้วทุบแรงลงมานะครับซึ่งวิทยากรประเมินว่ามันมีความเป็นไปได้เยอะที่ราคาเนี่ยอาจจะมาใช้ ชุดที่มีการส่งบอสชุดนี้ขึ้นไปนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ากลับลงมาเติมน้ำมันก่อนนะครับเพื่อให้มีแรงในการไปต่อนะฮะเพราะนั้นถ้าเขาจะ strong trend จริงเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องย่อแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สัญญาณด้านบนเนี่ยเริ่มมีการแผ่วบางเบานะครับเพราะนั้นโอกาสในการ ชะลอลงมามีค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสในการชะลอลงมามีค่อนข้างเยอะเพราะนั้นก็หาจังหวะในการ take profit buy กันครับแล้วเดี๋ยวรอจังหวะในการย่อกลับไป retest บริเวณโซนจุด A ด้านล่างเนี่ยถ้าไม่หลุดแล้วค่อยหาจังหวะในการตบ buy ขึ้นมาใหม่กันอีกทีหนึ่งนะฮะกลยุทธ์วันนี้นะครับแนะนำว่า เราอาจจะแบ่งเป็น2กลยุทธ์นะครับเนื่องจากว่าในระยะสั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอลงมาใน time frame 15 ลงมานะฮะเพราะฉะนั้น 15 นาทีตอนนี้เริ่มมีการ CHoCH ลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้จังหวะเนี่ย trading ได้2 strategy นะฮะ1ก็คือว่าไปรอ buy บริเวณโซนด้านล่างก็ได้นะชุดนี้จะเป็นชุดที่ ปัจจุบันเนี่ยตลาดยังไม่ได้มาใช้โซนด้านล่างก็คือจุด A นะฮะหรืออันที่2คือบริเวณโซนจุด B เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราสามารถ action ลงไปได้แล้วเพราะนั้นวันนี้กลยุทธ์มี2แบบนะ1เนี่ยถ้าสวิงขึ้นไปเจอแนวต้านด้านบนก่อนนะฮะบริเวณโซนเหนือ50ขึ้นไปนะฮะถึงบริเวณ56นะฮะ57ตัวทีนะซึ่งเป็น high เดิมเนี่ยก็หาจังหวะในการ sell ลงมาได้นะฮะวันนี้เริ่มมีสัญญาณ sell แล้วนะฮะเพราะนั้นก็อาจจะหาจังหวะ sell ลงมาได้ในช่วงสั้นนะครับอันที่2ครับบริเวณโซนจุด A ที่บริเวณ 3,010 ถึง 3,000 ถ้วนนะบริเวณชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็น fresh zone อยู่ยังไม่ได้ใช้เพราะนั้นถ้ามีการย่อลงมาสัมผัสแล้วไม่หลุดเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะส่ง buy กลับขึ้นมาได้ใหม่นะฮะเรียกง่ายๆว่าวันนี้สวิงได้นะก็คือลงมาปุ๊บซื้อข้างล่างได้แต่ว่าบริเวณโซน30เนี่ย30 ถึง 25เนี่ยดูจะไม่ ดูจะอาจจะมีนัยยะน้อยลงนะเนื่องจากว่ามีการใช้กันบ่อยๆแต่ว่าบริเวณโซนด้านล่างที่ 3,010 กับ 3,000 ถ้วนเนี่ยบริเวณชุดนี้ดูจะแข็งแกร่งนะฮะเพราะนั้นก็ถ้าจะซื้อก็รอข้างล่างจะสวยกว่านะครับขณะที่ด้านบนเนี่ยถ้า retest อีกรอบนึงเราไม่ผ่านก็ sell ลงมาได้แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในวันนี้เนาะขณะที่ในส่วนของตัวเงินบาทนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นเงินบาทนะฮะมีการ rebound ขึ้นมาทะลุ 33.7 เมื่อวานนี้และเริ่มส่งสัญญาณ rebound confirm นะฮะเพราะนั้นเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือบริเวณโซนยอด high เดิมนะครับที่ 33.9 และ 33.97 โดยประมาณเพราะนั้นเงินบาทก็อาจจะมีโอกาสในการอ่อนค่าต่อซึ่งแน่นอนว่าบาทที่อ่อนค่าก็ทำให้ทองคำแท่งเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นนะฮะเพราะว่าทองไทยได้รับอานิสงส์จากเงินบาทเนาะบาทมันปรับตัวขึ้นมานั้นทองไทยก็จะขึ้นด้วยนะฮะทำให้ในช่วงเมื่อเช้าเนี่ยราคาทองคำแท่งนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปทำ high เอาไว้บริเวณ 48,800 เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เงินบาทอ่อนก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการที่เราอาจจะ take ทองแท่งในราคาที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าเนื่องจาก Gold Spot เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณการชะลอทำให้เราวิเคราะห์ปรับมุมมองว่าณวันนี้ อาจจะเป็นรอบในการ take profit มากกว่าแนะนำให้ติดตามแนวต้านนะครับบริเวณ 48,600 ถึง 48,850 ถ้ามีการปรับตัวขึ้นชนโซนดังกล่าวแล้วไม่ผ่านแนะนำปิด buy ก่อนแล้วเดี๋ยวรอจังหวะย่อบริเวณโซน ใกล้ๆนะครับ 48,000 อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไปซื้อกันนะฮะเมื่อวานนี้มีการใช้โซนบริเวณชุดนี้ไปแล้วเนาะ 48,250 เพราะนั้นวันนี้บริเวณโซนชุดนี้อาจจะต้องปรับลงนะฮะซึ่งมันจะมี hidden base อยู่ชุดหนึ่งนะฮะบริเวณโซนนะฮะ 48,000 ถึง 48,900 โดยประมาณนะชุดนี้นะฮะเพราะนั้นวันนี้เราก็จะปรับระยะลงมาหน่อยนะครับเป็น 48,000 ถึง 48,900 เพราะนั้นก็หาจังหวะในการย่อซื้อกันครับแต่ว่าแนวซื้ออาจจะต้องปรับลงมาหน่อยเนื่องจากตรงนี้มันมีการ tag โซนกันไปแล้วนะครับเพราะนั้นโซนนี้อาจจะเริ่มไม่ค่อยน่าสนใจละเพราะนั้นก็ถ้าจะซื้อวันนี้นะครับแนะนำว่าไปรอโซน 48,000 หรือ 47,900 โดยประมาณนะครับแล้วค่อยไปซื้อกันนะครับเพราะนั้นโดยสรุปวันนี้นะทองแท่งนะครับคือจะเป็นรอบในการปิด buy แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีสัญญาณมานะครับเพราะนั้นจังหวะบาวขึ้นมาเนี่ย 48,700 ถึง 48,850 นะครับก็หาจังหวะปิด buy มาก่อนนะครับและรอจังหวะย่อซื้อกันอีกทีหนึ่งบริเวณ 48,000 และ 47,800 โดยประมาณนะครับขณะที่ในส่วนของค่าเงินยูโรเมื่อวานนี้มีการทุบหนักลงมาเจอแนวรับพอดีเนาะแต่ว่าสัญญาณโดยรวมนะครับ ดูเหมือนวันนี้อาจจะมีโอกาสในการลงต่อได้เนื่องจากว่ายูโรเสียทรงในการขึ้นนะครับเพราะนั้นก็วันนี้จังหวะ rebound ขึ้นไปนะครับบริเวณโซนแนวต้านชุดบนนะฮะที่บริเวณนะฮะที่บริเวณชุดนี้นะฮะ มันจะมีแนวต้านอยู่ชุดหนึ่งนะที่เป็นบริเวณโซน OB ชุดนี้นะฮะถ้าวันนี้ rebound ไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับบริเวณโซน1จุดนะฮะ 9,000 ถ้วน 1.9200 นะถ้า rebound ไปชนแล้วไม่ผ่านแนะนำเปิด short ลงมานะฮะโดยมีเป้าหมายบริเวณโซนแนวรับนะครับที่ระดับนะฮะ1จุดนะฮะ 7,800 และ 1.7400 โดยประมาณนะเพราะนั้นก็ ท่านที่เทรดวันนี้นะครับจังหวะบาวขึ้นไปก็หาจังหวะในการเปิด sell ลงมานะครับแล้วเดี๋ยวไปรอปิดบริเวณโซนด้านล่างกันอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการเทรดในวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะเพราะนั้นก็พยายามอย่ามี position ข้ามไปเยอะนะครับเนื่องจากว่าเสาร์อาทิตย์เรายังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะนั้นก็ท่านใดที่ trading วันนี้ก็พยายามเป็นไปได้ก็พยายามเล่นเร็วนะฮะเพราะว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะมีการสะบัดของราคาเนื่องจากเป็นการหมดอายุ option ค่อนข้างหลาย market นะครับยังไงระวังนิดหนึ่งนะฮะก็วันนี้วิทยากรทุกคอยนะคุณเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดระวังไม่ยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ